ราศีพฤษภเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือวัวนะครับ ชาวราศีนี้เป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์เป็นคนใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์มีเสียงที่น่าไพเราะเสียงที่น่าชวนฟังนะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือนะครับในด้านต่างๆนะครับ ให้เรียกหาชาวราศีนี้ได้เลยนะครับ ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกเลยนะครับ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอนนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่รักทุกอย่างที่ดีและสวยงามนะครับ และพวกเขามักจะรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจ ผู้คนที่เกิดในราศีนี้มักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัสนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เคยสงสัยไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวที่คอยคุ้มครองเราอยู่กำลังจะดลบันดาลหรือส่งสัญญาณให้ชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านใดบ้าง การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาความสุขนำพาความสำเร็จหรือการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาให้เราหรือไม่ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ แล้วเลือกไพ่ที่ท่านมีความรู้สึกผูกพันนะครับ มีทั้งหมดสองกอง ให้ตั้งจิตแล้วเลือกมาหนึ่งกองนะครับ จากหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสอง เมื่อท่านเลือกได้แล้ว มารับฟังคำทำนายได้เลยนะครับ เราจะมาดูกันในคำทำนายของไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ไพ่กองที่หนึ่ง คือ The Hierophant นะครับ สำหรับกัลยาณมิตรที่เลือกกองที่หนึ่ง ยินดีด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกำลังดลบันดาลความมั่นคงทางด้านการเงินให้เกิดขึ้นกับชีวิตท่านนะครับ ท่านจะมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆเข้ามา หรือโครงการที่เคยหยุด จะเริ่มเดินหน้าทำเงินได้อย่างชัดเจน ถือเป็นการปลดล็อกพันธนาการทางด้านการเงิน ที่เคยมีหนี้สิน หรือทำให้ท่านสามารถ เก็บออมและมีอิสระทางด้านการเงิน ได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะ ขอให้จงกล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่ท่านเชี่ยวชาญ และบริหารจัดการการเงินอย่างมีสติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเปิดทางให้ แต่การลงมือทำอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องจะเป็นสิ่งที่ประคับประคองความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลความก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานและธุรกิจที่ท่านทำอยู่ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งงานหน้าที่การงานหรือองค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านอาจจะได้เลื่อนชั้นหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์งานสำคัญที่นำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จ ธุรกิจก็จะมีการขยับขยายได้หุ้นส่วนที่ดีหรือได้ลูกค้ารายใหญ่ที่จะเข้ามาซื้อเข้ามาดีลทำให้เกิดรายได้ก้อนโตนะครับ คำแนะนำจงมีความรับผิดชอบและขยันขันแข็งเป็นพิเศษในช่วงนี้ เพราะความสำเร็จครั้งใหญ่กำลังรอท่านอยู่ อยู่ที่ความขยันนะครับ ความขยันคือสะพานที่เชื่อมบุญกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับ ขอให้ท่านสู้และมีกำลังใจ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง ช่วยผลักดันให้เกิดรากฐานในชีวิต ท่านมีโอกาสในการซื้อในการสร้างบ้านในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ต่างๆที่มีความมั่นคงนะครับ ในชีวิตนี้นอกจากสิ่งที่ท่านมุ่งหวังเอาไว้แล้ว การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์จะดีขึ้นด้วยนะครับ เช่นอาจจะมีการมั่นหมายได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตและได้สมรสได้แต่งงานในไปในต้นปีหน้านะครับสำหรับคนที่มีแฟน ข้อควรพิจารณานะครับ ก็ขอให้พิจารณาทุกๆโอกาสที่เข้ามาอย่างรอบคอบ ให้ใช้สติในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตให้มากๆ นี่ก็คือคำทำนายของท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ต่อไปคือคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สองนี้คือ Temperance นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองนี้ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของท่าน อาจจะไม่แน่นอนหรือเปล่า อาจจะมีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปไหม ดังนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกำลังดลบันดาลในการปลดล็อกความสัมพันธ์ให้กับท่านนะครับ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะครับกำลังจะสิ้นสุดลง อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้ออกไปจากชีวิตนะครับ หรือท่านจะได้รับการเยียวยาให้จิตใจดีขึ้นหากที่ผ่านมาท่านมีความเศร้าหมอง มีความโศกเศร้าเสียใจกับคนรักที่ทิ้งเราไปนะครับ หรือมีเหตุให้ต้องห่างไกล ให้ท่านกลับมารักตัวเองให้มาก ให้เชื่อในวงจรในเส้นทางของชีวิต ให้เชื่อในบุญและกรรม ถ้าเกิดว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดกัน แต่ถ้ามีเหตุให้ต้องจากก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าเวลาของเรากับเขานั้น มันอาจจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะช่วยให้กำลังใจให้ท่านได้ก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่แย่ๆนั้นออกมา ให้กลับมารักตัวเองได้แล้ว ให้นึกถึงคนรอบข้างที่เขายังรักเราเช่นครอบครัวเป็นต้นนะครับ เมื่อท่านได้รับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคลิปนี้ ขอให้ท่านค้นพบและนำพาความสุขของตัวเองให้เจอในเร็ววันนะครับ คำแนะนำให้ท่านจงกล้าที่จะตัดคนที่ฉุดรั้งท่านไว้ กล้าที่จะตัดคนที่คอยขวางความเจริญของท่าน และกล้าที่จะให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดี คนที่เขาทิ้งเราไป ก็ขอให้จบให้สิ้น ให้ไปทำบุญปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเองสักหนึ่งตัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า นับแต่นี้จะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะขอรักตัวเองให้มากๆนะครับ และข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามผลักดันช่วยเหลือท่านให้ตื่นรู้ทางจิตใจอย่างเต็มที่ ท่านจะมีความชัดเจนในเส้นทางชีวิตมากขึ้นอย่างที่ท่านไม่เคยมีมาก่อน ความสามารถและพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของท่านจะถูกเปิดเผยออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลให้ท่านหลุดพ้นจากความกลัว ความกังวล หรือความเชื่อเก่าๆ ที่จำกัดความสามารถของท่าน คำแนะนำเพิ่มเติมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านฝึกสมาธิ เจริญสติเพื่อที่จะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดาประจำตัวนะครับ เพราะพวกท่านเหล่านั้นคอยอยู่รอบตัวท่าน คอยฟังเสียงท่านอยู่ เมื่อท่านอ่อนแอท่านร้องไห้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ ท่านจึงสื่อมาถึงคลิปนี้ขอให้ตัวของท่านเองนะครับ ที่กำลังเศร้าหมองใจ ให้ตื่นรู้และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ การตื่นรู้และเริ่มต้นในชีวิตใหม่นี้หมายถึงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่การที่จะจมปลักกับความเศร้ากับเหตุการณ์เดิมๆ แต่ให้เปลี่ยนแปลงไปสู่การดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ รักตัวเองให้มากๆ แล้วหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตพยายามสร้างแรงบันดาลใจ เริ่มต้นการออกกำลังกายบริหารจัดการเรื่องที่มันค้างคาใจ ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆ อย่างน้อยๆว่าภายในปีนี้ภายในก่อนสิ้นปีนี้จะกลับมามีความแข็งแรงในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ จะวิ่งได้เร็วขึ้น จะเดินได้เยอะขึ้นเป็นต้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากเตือนย้ำท้ายว่าอย่ามองข้ามการพักผ่อนและการดูแลจิตใจ เพราะร่างกายคือวิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่ ท่านเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณนั้นเจ็บปวดกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้กลับมาที่บ้านของตัวเอง นั่นก็คือการดูแลกายใจให้ดีนะครับ